สำหรับมาตรการของรัฐบาลที่ออกออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือการเตรียมเปิด โพสต์แบงก์ ค่ะ ซึ่งทางด้านของบริษัทไปรษณีย์ไทยก็เตรียมเปิดบริการ โพสต์แบงก์ แล้วนะคะ โดยจะเลือกพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เป็นโครงการนำร่องค่ะ แล้วก็ย้ำว่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนไม่ใช่เป็นการหาเสียงค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที ได้ลงสำรวจพื้นที่เพื่อจัดตั้งธนาคารตามโครงการบริการธนาคารไปรษณีย์เพื่อสินเชื่อรายย่อยหรือว่า โพสต์แบงก์ เห็นว่าขณะนี้มีความพร้อมในการจัดตั้งบริษัทลูกของบริษัทไปรษณีย์ไทยเพื่อปล่อยสินเชื่อให้แก่ประชาชนรายย่อยตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวงเงินไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาทนำร่อง สิบ สาขาทั่วประเทศโดยคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในช่วงกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับพื้นที่นำร่องในการตั้งธนาคารไปรษณีย์เพื่อสินเชื่อรายย่อยนั้นได้คัดเลือกพื้นที่อำเภออมก๋อยเป็นแห่งแรกเนื่องจากมีข้อมูลทางวิชาการยืนยันว่าเป็นอำเภอที่ยากจนที่สุดในประเทศไทยประชากรมีรายได้เฉลี่ย สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบหก บาทต่อคนต่อปีและมีปริมาณหนี้นอกระบบค่อนข้างสูงค่ะ
คาดว่าภายใน หกสิบ วันหลังจากปีใหม่ก็จะเปิดดำเนินการให้ได้อย่างน้อยก็ สิบ สาขาเป็นอย่างน้อยทั่วประเทศนะครับ นี่เราจะมานี่แล้วก็เสร็จแล้วก็จะชวนกันไปที่ปัตตานี นะครับเดี๋ยวจะไปภาคอีสาน แล้วก็อาจจะไปภาคเหนือตอนล่างหรือว่าภาคกลาง แล้วก็จะมีกทมบ้างบางส่วนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการต่อยอดจากโครงการที่แก้ปัญหาหนี้นอกระบบของรัฐบาลนะครับ แล้วก็อยากจะเน้นว่าเป็นการ ลดช่องว่างแล้วก็สร้างโอกาสให้กับประชาชนที่ไม่มีโอกาสเข้าถึง สถาบันการเงินหรือระบบสินเชื่อเลยนะครับ แล้วก็เราดูมาจากพื้นที่ที่ยากจนที่สุด ตามเกณฑ์ของสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ
ด้านนายสุชาติบุญบรรเจิดศรีรองประธานกรรมการบริษัทไปรษณีย์ไทยกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ตั้งบริษัทลูกชื่อบริษัทสินเชื่อไปรษณีย์ไทยจำกัดทุนจดทะเบียน ห้าสิบ ล้านบาทซึ่งมีความพร้อมเปิดให้บริการที่อำเภออมก๋อยเป็นแห่งแรกโดยการสรรหาบุคลากรมาจากสามส่วนก็คือบริษัทไปรษณีย์ไทยกระทรวงการคลังและผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญหลังจากนี้ก็จะเร่งจัดทำข้อมูลอีกเก้าสาขาโดยคาดว่าสาขาที่สองจะเป็นที่จังหวัดปัตตานีส่วนการบริหารความเสี่ยงนั้นก็ได้มีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต้นโดยจะให้ชาวบ้านจับกลุ่มกันเพื่อมาขอสินเชื่อซึ่งการขอสินเชื่อนี้จะต้องไม่ใช่การขอเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัวแต่ต้องนำไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเกี่ยวกับการทำมาหากินนะคะแล้วก็จะต้องมีการรับผิดชอบร่วมกันแต่หากขาดทุนก็จะเสนอเรื่องไปยังกระทรวงการคลังเพื่อที่จะจะมีการพิจารณาต่อไปนะคะ
ในวงเงินไม่เกินหมื่นบาทสองก็คือเป็นกลุ่มกันเข้ามานะฮะตอนนี้กำลังกำลังศึกษากันอยู่ว่าเอ๊ะกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะสามคนดีไหมสี่คนดีไหมหรือว่าห้าคนดีไหมห้าคนจะยากเกินไปไหมสามคนพอไหมกำลังคิดลึกไปถึงขั้นที่ว่าในกลุ่มเนี่ยควรจะมีผู้หญิงกี่คน เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเล่นการพนันน้อยกว่าผู้หญิงติดเหล้าน้อยกว่าผู้หญิงเกรงกลัวต่อกฎหมายมากกว่าผู้หญิงอยากจะชำระหนี้มากกว่าเพราะนั้นก็คือกำลังศึกษาแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่ ที่ที่ลงไปลึกๆอยู่
ขณะที่นายสมชายธรรมเวชผู้จัดการตลาดการเงินและค้าปลีกบริษัทไปรษณีย์ไทย กล่าวว่าสำหรับ สิบ จังหวัดที่จะเปิดให้บริการสินเชื่อรายย่อยนั้น ในพื้นที่ภาคเหนือนอกจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วยังมีแม่ฮ่องสอนและตากด้วย ส่วนพื้นที่ภาคอีสานน่าจะเป็นศรีสะเกษและอุดรธานี ส่วนในพื้นที่ภาคใต้จะเปิดให้บริการที่ปัตตานีและสตูล ตามด้วยสระแก้วและอ่างทองสำหรับพื้นที่ในภาคกลางค่ะ
และกระทรวง